ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับผมนะ Deer.Kittipon วันนี้อยู่กับหมวกครึ่งใบนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นหมวก ที่ผมอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเป็นของ นี่หมวก RD นะครับหมวก RD ก็ราคาที่ซื้อมาก็อยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทครับเพื่อนๆไม่เกินพันห้าครับ ก็ซื้อมาแล้วใช้มาได้สักพักนึงนะครับก็เลยจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับว่ามันโอเคหรือเปล่านะอันนี้ก็คือมาตรฐานมกนะครับเพื่อนๆ อ่า น้ำหนักครับน้ำหนักก็ประมาณพันสี่ครับผมพันสามพันสี่อยู่ประมาณนี้ครับก็ ใช้ได้ครับใช้ได้เลยไม่หนักมากจนเกินไปนะครับ โดยชิลเนี่ยมันเป็นชิลชิลประหลอดนะครับเพื่อนๆผมต้องเปิดให้ดูก่อน เห็นไหมมันเป็นชิลประหลอดนะครับนี่ แล้วก็จะมีแว่นด้วยแว่นกันแดดอยู่ตรงนี้ ปั๊บ กดขึ้นไป ปุ๊บนี่มันก็จะดิ่งลงมาอย่างนี้เลยครับแว่น ช่วยได้เยอะครับทำการกรองแสงครับจากแสงแดดได้เยอะมากเลย โอเคกดลงมันก็จะขึ้นไปเหมือนเดิม ปั๊บอ่าแล้วเวลาดึงชิวลงครับนี่จะอยู่อย่างนี้ครับเพื่อนๆสวยอยู่นะครับโอเคเลยแหละอันนี้เป็นสีสีด้านนะครับเพื่อนๆดูได้เลยว่าเป็นสีด้านนะครับ นี่ การดูแลรักษาก็อาจจะยากกว่าหมวกที่เป็นแบบเงาหน่อยนะครับแล้วก็เออใช้ไปครับคุ้มครับราคานี้นี่ข้างในให้ดูนวมมานะครับ นี่นี่ครับสามารถใส่แว่นได้ด้วยนะเห็นไหมมันเป็นรูปแว่นเดี๋ยวผมมีที่ใส่ครับขาแว่นด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆบางคนที่ชอบแบบเออใส่แว่นในการขับขี่ด้วยครับ นี่ครับ ฟองน้ำข้างในโอเคเลยแหละครับรับได้ นิ่มๆอยู่นะครับ แล้วก็ตรงตัวล็อกนะครับอันนี้เป็นกิ๊บล็อกนะครับนี่ไม่ใช่ดีดีลิงนะครับเป็นกิ๊บล็อกธรรมดาทั่วไปครับเพื่อนๆก็ ใส่เข้าไปแล้วก็ดึงออกง่ายๆเลยนี่มีตัวดึงอยู่ โดยไซส์นะถ้าเป็นผมแนะนำนะครับก็ถ้าเพื่อนคนไหนที่ใช้ความเร็วสักแปดสิบหนึ่งร้อยเงี้ยถ้าอยากให้กระชับหัวเนาะก็ใส่ขนาดเล็กหน่อยเนาะอย่างปกติเนี่ยผมใส่ไซส์ L นะครับแต่ว่าถ้าขี่ต้องการความกระชับเนี่ยผมจะอยู่ที่ไซส์ M เนี่ยเห็นไหมนี่ไซส์ M เลย นี่ครับ ก็เป็นหมวกอีกใบหนึ่งที่น่าสนใจครับก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมครับเผื่อเพื่อนๆกำลังสนใจหาหมวกครึ่งใบอ่ะสักใบหนึ่งคู่ใจนี่มีช่องลมไหมนะลืมบอกเลยมีช่องลมด้วยเนี่ยเห็นไหม ช่องลมเดี๋ยวดูก่อนมีกี่จุดอันนี้รีวิวแบบสดๆเลยหนึ่ง สอง แล้วก็ตรงนี้ด้วยอีกที่หนึ่งนี่ตรงนี้ ปั๊บให้ลมเข้าไป นี่ครับลมเข้าตรงนี้ใช่ไหม ลมเข้าตรงหัว ไหลมานี่ออกข้างหลังนะครับ <laughs> โอเค นี่ครับเพื่อนๆก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ นะครับสามารถซื้อได้ตามเว็บทั่วไปนะ <laughs> ไปดูในเน็ตก็ได้หาซื้อไม่ยากหรอกครับ ก็เดี๋ยวใช้อีกระยะหนึ่งเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีหนึ่งว่ามันทนหรือเปล่านะ โอเคเพื่อนเดี๋ยวผมจะมาใส่หมวกให้ดูนะว่าหลังจากการใส่แล้วมันเป็นยังไงโอเค ก็ตบเลย <laughs> นี่ครับหมวกครึ่งใบนะไซส์ M ใส่เลย นี่เป็นกิ๊บล็อกนะครับที่บอกไว้ใส่อย่างนี้เลย นี่ครับโดยหัวแล้วหัวผมก็ใหญ่อยู่นะแต่ผมใช้เป็นไซส์ M ไงเวลาขี่รู้สึกว่ามันมันกระชับดี อันนี้คือมุมด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านข้าง แล้วก็ดึงกระจกลง แล้วกลับมาด้านหน้า นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะง่ายๆเลยแล้วก็แว่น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 อยู่ด้านไหนเดี๋ยวแป๊บนึง เอ่อนี่ทางขวามือ ปั๊บ เอาไม่ใช่นี่หว่าแว่นอยู่ไหนวะ แว่นอยู่ซ้ายมือโอ้เชิต ดันขึ้นนะครับปั๊บเป็นไงสุดยอดเลยครับเป็นไง สะดวกสบายดีแต่ว่าถ้าขี่เวลามันมีแดดมีฝนอะไรผมว่าผมชอบแบบนี้มากกว่านะมันมันโดนลมมาตรงนี้มันโดนลมมันโอเคครับก็ระดับอยู่ตรงจมูกพอดีเลยแล้วก็ถ้าเพื่อนๆใส่แมสหรือว่าใส่ผ้าปิดตรงนี้ก็บังแดดได้เยอะครับตรงนี้ครึ่งหน้าเลยชิวๆเลยครับ อยู่ไหนเนี่ย อยู่ใส่ โอเคเจอแล้ว นี่เรียบร้อยเนาะใส่ง่ายครับเวลาสั่นหัวก็ ไม่ค่อยคอนเท่าไหร่นี่ก็เป็นไซส์ M นะเพื่อนๆก็เวลาใส่หมวกกันน็อคก็เอ่อไอ้ตรงเนี้ยบีบได้ครับให้มันบีบแก้มมาบีบได้พวกเนี้ยแต่ว่าอย่าให้มันบีบขมับนะขมับคือเนี่ยตรงเนี้ยถ้าหมวกกันน็อคบีบขมับเมื่อไหร่แปลว่านั่นมันคับเกินไปแล้วเราควรจะเพิ่มไซส์นะครับเพราะว่าเวลาขี่แล้วบีบขมับเนี่ยมันปวดหัวมันขี่ไม่ได้บีบแก้มเนี่ยใช้ไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็ย้วยเดี๋ยวมันก็ยืดหยุ่นตามโครงหน้าเรานะครับบีบแก้มได้แต่ว่าบีบขมับนี่ไม่เอานะครับบ๊ายบายเลย โอเค ก็อยู่ประมาณนี้สำหรับหมวกของ RD นะครับนี่ โอเคเพื่อนๆลองใส่ดูแล้ว ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ยังกด subscribe กดติดตามแล้วก็ผู้ชมใหม่ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เนาะยังไงก็ฝากติดตามช่อง Deer.Kittipon ด้วยนะครับครั้งหน้าจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์หรือว่ารีวิวของใช้อะไรต่างๆก็ฝากติดตามด้วยนะก็ก่อนจากกันนะครับก็ขอกล่าวคำว่า <laughs> ราตรีสวัสดิ์ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย